ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้ลงพื้นที่มาในช่วงของเมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จังหวัดพิษณุโลกเพื่อที่จะรับฟังปัญหาแล้วก็ติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับทางด้านของเกษตรกรในพื้นที่ว่าเขามีเรื่องราวที่เจ็บท้องข้องใจอย่างไรมีปัญหาอะไรนะคุณเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเกษตรกรนะคะก็เตรียมพร้อมแล้วล่ะที่จะต้องรับมือกับทางด้านของน้ำที่อาจจะมาในช่วงของเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนี้ค่ะ
ครับ
เมื่อวันเสาร์ที่สองที่ผ่านมานะคะที่ศาลาท่าตะโกรวมใจตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นก็ได้ลงพื้นที่ไปมอบปัจจัยการผลิตทางการเกษตรให้กับหน่วยงานต่างๆนะคะพร้อมกับรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ปัญหาของพี่น้องประชาชนรวมถึงพี่น้องเกษตรกรแล้วก็มีการติดตามการเพิ่มพื้นที่รองรับน้ำในพื้นที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะท่านชุติพรเสชังนะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการรวมถึงเกษตรกรในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นก็ได้ร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆจำนวนเก้าหน่วยงานด้วยกันมอบปัจจัยการผลิตทางการเกษตรให้กับเกษตรกรในพื้นที่อาทิมอบผลิตภัณฑ์อ่าขออภัยค่ะมอบเมล็ดพันธุ์ผักนะคะแล้วก็มอบสารเร่งพอดอนะคะมอบใบกรรมสิทธิ์ ธนาคารโคกระบือค่ะแล้วก็มอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ข้าวภายใต้โครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวและมอบน้ำหมักปลาหมอคางดำให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จากนั้นท่านรัฐมนตรีนะคะก็ได้เดินทางไปพร้อมกับคณะลงพื้นที่ติดตามการเพิ่มพื้นที่รองรับน้ำโครงการแหล่งน้ำแก้มลิงในพื้นที่ตำบลหัวถนนโดยลักษณะของพื้นที่นี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่จะดำเนินโครงการเป็นพื้นที่ราบลุ่มเป็นท้องกระทะนะคะมีพื้นที่โดยประมาณ สี่พัน ไร่ในฤดูน้ำหลากก็จะมีน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้างนะคะชาวบ้านบอกว่าท่วมขาวหมดเลยนะยาวไปยันเกือบถึงตีนเขาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในมีน้ำมาจากในพื้นที่ทั้งในพื้นที่ของคลองที่เป็นคลองหนองหลวงแล้วก็ไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ในช่วงของฤดูฝนจึงถือว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากปัจจุบันจังหวัดนครสวรรค์ชลประทานจังหวัดนครสวรรค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้มีแผนพัฒนาจังหวัดเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ไว้รองรับสำหรับแก้ไขปัญหาดังกล่าวทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวแล้วค่ะ
อืม ครับและในเมื่อวันนี้ครับวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมานายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ลงพื้นที่ในอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับมอบโฉนดที่ดินเพื่อการเพื่อการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน ห้าสิบ ฉบับครับให้แก่เกษตรกรในพื้นที่เพื่อสร้างความมั่นคงในการถือครองที่ดินและสนับสนุนการประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ครับมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรเกษตรและสหกรณ์อาทิกรมพัฒนาที่ดิน กรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง และสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ได้ร่วมกันมอบปัจจัยการผลิตเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร ได้แก่ปุ๋ยอินทรีย์พอดอจำนวน หนึ่ง ตัน เมล็ดพันธุ์ปอเทือง สองพัน กิโลกรัม เมล็ดพันธุ์ผักสารชีวพันธุ์ และเมล็ดพันธุ์ข้าวกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านกิโลกรัมครับ เพื่อใช้ในการเพาะปลูกฤดูกาลใหม่ช่วยลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรครับ รัฐมนตรีทางเกษ- เอ่อ รัฐมนตรีเกษตรนะครับยังได้เน้นย้ำถึงนโยบายของกระทรวงในการส่งเสริมความมั่นคงทางด้านที่ดิน การเพิ่มขีดความสามารถในการผลิต และการผลักดันการเกษตรแบบยั่งยืน พร้อมรับฟังข้อเสนอแนะจากเกษตรกรในพื้นที่ครับ เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาภาคเกษตรกรรม ให้ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงครับ